กดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็กดคลิกซ้ายรัวๆ
โอ้ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ
กดคลิกซ้ายรัวๆแล้วมันก็จะระเบิด
มาละ
ไม่ไม่โดนกู
อืม
กูโดนมาสิงงัดแต่กูก็เข้าไปก่อมันได้ว่าเติมฟัก
อ้าว
กูแย่แล้ว เหี้ยกูแก๊สแก๊สแก๊ส
อย่าหนีนะพี่ชาย
เออ
โอ้ยใช่เฮลิคอปเตอร์กูแย่ละ โน้มตัวลง นอน
อืม
โอ้ยกูโดนภาษีงัด ไอ้น้อง
อะไรมึง สุดยอดเลย
แลนเอนจอยเออร์วะ
จริงๆมันเป็นคอมโบเนี่ยเลยเว้ย กลายเป็นสไปเดอร์แมน black suit แล้ว
แล้วก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็กดคลิกซ้ายรัว
โอ้ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ
ๆ รัวๆแล้วมันก็จะระเบิด
ไปหยิบต้นไม้มาเฮีย
ว้าว มันมาแล้ว
เอ
มันมาให้กูเห็น
มาขุด
โอ้
เลย
ไม้มาแล้ว
ต้นไม้
โอ้
ต้นไม้
อี
แปะระเบิด
อืม
แประเบิดคู่ไม่ตำแหน่งเดียวกันเฉยเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดกระเด็นเลย
แค่ช
แบบติดรับดาบก่อน